สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดสำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ เรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินคนโสดนะคะ ในช่วงของเดือนเมษาจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างในช่วงตอนนี้ Eight of Cups Four of Swords The Moon The Devil The Hermit Queen of Pentacles Three of Cups The Strength Six of Swords Eight of Cups ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรในช่วงของเดือนเมษาในช่วงตอนนี้นะคะ ได้เริ่มต้น มีโอกาสเกิดขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้รู้จักใครสักคน เป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี เหมือนกับตัวคุณพร้อมที่จะเปิดประตูหัวใจก็ได้นะคะ เปิดใจเรียนรู้นะคะ ยอมรับเข้าใจ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยทุกข์ เกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ทุกข์เสียใจมาก บางทีความรักที่ให้ไป รักเขามากจนมองไม่เห็น จนแยกแยะไม่ออก ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็เหมือนกับดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเชื่อทั้งรักทั้งหลง ส่วนมากมันบ่งบอกหมายถึงว่ามันเป็นความลุ่มหลงซะมากกว่านะคะ ยอมให้อภัยเขาในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะรักมาก รักจนหมดใจ จนไม่เผื่อใจไว้เจ็บไว้ช้ำ พอคุณผิดหวัง คุณเสียใจ คุณได้เรียนรู้ในการที่ความทุกข์เมื่อได้เจอ เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตจริงๆแล้ว มันจะคิดได้ ช่วงหนึ่งนะคะ ในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิต การที่ได้อยู่คนเดียว ได้พักสมอง ได้เรียนรู้ ได้คิด ได้ทบทวนนะคะ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะ อะไรที่มันถึงจังหวะของชีวิต ถ้าตัดสินใจได้ ถ้าเลือกได้นะคะ คุณก็พร้อมที่จะ ปรับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอะไรมันเดินหน้าต่อไปไม่ไหวในความรักในความสัมพันธ์นะคะ มันเกินละ มันเกินลิมิตของคนคนหนึ่งที่จะรับไหวแล้วในความทุกข์ที่ผ่านมา ต่อจากนี้ไปเหมือนคุณเรียนรู้เหมือนคุณเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ความรักอะไรที่ ที่มันไม่ใช่ เมื่อถึงเวลามันก็จะจากไปเองนะคะ ช่วงนี้คุณเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจเรียนรู้ เข้าใจในชีวิตที่เป็นอยู่ในความรักที่มี ให้โอกาสตัวเอง นอกจากคุณให้โอกาสตัวเอง คุณยังให้โอกาสในความรักที่จะศึกษาดูใจนะคะ กับความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น ในช่วงตอนนี้ บางครั้งในเรื่องราวที่มันผ่านมา คุณเหนื่อย หน้าไพ่บอกว่าคุณเหนื่อย คุณอดทน คุณอดทนมาอย่างมากที่สุด บางครั้งมันพูดไม่ได้นะคะ เหมือนคนแบบน้ำท่วมปาก พูดไม่ได้กังวลในหลายสิ่งหลายอย่าง ยอมจำนนให้กับความรัก เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักมากเกินไป แต่ต่อจากนี้ไปอะไรที่ใช่ ก็ใช่ แต่ถ้ามันไม่ใช่ เมื่อถึงเวลามันต้องห่างกัน มันต้องจบกัน ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาและกันนะคะ คุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าชาวธาตุดิน คุณดูเข้มแข็งมากขึ้น คุณดูเข้าใจในชีวิต เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าอยู่ตัวคนเดียวได้ก็อยู่นะคะ หรือพร้อมเปิดใจที่จะเรียนรู้ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ถือว่าในช่วงเนี้ยมันมีโอกาส มันเป็นจังหวะที่คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เข้ามา แล้วตัวคุณก็พร้อมเข้าใจ จะไม่รักมากเกินไปนะคะ จะรู้จักเผื่อใจเอาไว้ เผื่อไว้เจ็บนะคะ เผื่อรักษาตัวเองบ้าง จะไม่เทใจให้กับใครอีกแล้วที่เข้ามา เหมือนกับ ทุกอย่างมันเป็นบทเรียน มันเป็นสิ่งที่ตัวคุณได้เรียนรู้ และทำให้คุณหัวใจของคุณมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจในความรักในความเป็นไป จะไม่ทุ่มเทให้ใครเต็มร้อยจนตัวเองแบบ ต้องเผื่อใจไว้อะชาวธาตุดินนะคะ ต้องเผื่อใจไว้ด้วย อีกอย่างคุณในช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยคุณเข้าใจมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น บางครั้งอาจจะได้คำปรึกษาจากเพื่อนก็ได้นะคะ จากเพื่อน จากคนสนิท จาก กัลยาณมิตร จากคนที่คุณสามารถที่จะแบ่งปัน สามารถที่จะปรึกษากับเขาได้แล้วทำให้ตัวคุณ มีไหวพริบ มีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ถ้าบางคนที่ยังไม่สามารถที่ไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ได้ แต่ถามว่าโอกาสมาไหม มา แต่ถ้าบางคนยังขอ เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ยังอยากไม่ใช้คำว่าแฟนหรือยังไง ขอเรียนรู้กันไปก่อน ก็อยู่ได้นะ สำหรับชาวธาตุดิน มันหมายถึงว่าคุณได้ผ่านเรื่องราวอะไรที่มันหนักๆ ที่มันหนักหน่วง หรืออะไรที่มันแย่ๆมาแล้ว ช่วงนี้คุณก็เลยดูเข้มแข็ง ดูเข้มแข็งมากขึ้น ดูเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ The Strength มันหมายถึงคนที่เข้มแข็ง คนที่เข้าใจนะคะ คนที่เข้าใจการใช้ชีวิต แล้วก็อยู่ได้ กับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ และตัวคุณก็ ค่อนข้างที่จะ เข้าใจมากขึ้น บางครั้งอยากมันมีมุมเหมือนกับอยากอยู่คนเดียวนะคะอยากอยู่คนเดียวคิดทบทวนเรื่องราว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาอะไรที่มันทำให้คุณเหมือนกับคนที่แบบหลุดพ้นออกจากความทุกข์แล้วชีวิตอะไร ต่อนนี้จากไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเรื่องราวต่างๆขอให้มันเป็นบทเรียนต่อไปนี้เหมือนกับจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยเห็นไหมคะ มันเป็นการเดินหน้าต่อไปนะคะมีแสงสว่างรอคุณอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะได้พบแสงสว่างเพื่อที่จะได้พบความหวังสิ่งดีๆที่มันรอคุณอยู่ข้างหน้าให้ชาวธาตุดินเชื่อและมั่นใจอย่างนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อถึงจุดที่แย่ที่สุดมันต้องดีในวันข้างหน้าในพรุ่งนี้ย่อมมีฟ้าใหม่อยู่เสมอนะคะเพราะว่าเชื่ออย่างนั้น และอย่างไพ่บอกว่าถ้าคุณตัดสินใจได้ถ้าคุณเลือกเดินทางได้นะคะออกมาแล้วคุณเข้มแข็งมากขึ้นคุณก็จะพบสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันสวยงามขอแค่ว่าช่วงเนี้ยคุณเข้าใจตัวเองและให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุดอย่าทุกข์นานนะคะอย่าทุกข์นานหรือคนที่ยังคิดที่จะไม่เลือกไม่อะไรเลยสำหรับคนโสดก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณอยู่ด้วยความเข้มแข็งอยู่ด้วยความเข้าใจแล้วก็ เชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองถือว่าเป็นคนที่มีหัวใจที่แกร่งแล้วก็อดทนมากๆในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของความรักของชาวธาตุดินนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกสำหรับชาวธาตุดินอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม ในช่วงตอนนี้สำหรับคนโสดนะคะ เจ็ด The High Priestess Eight of Pentacles สิ่งที่มันจบนะคะมันหมายถึงการจบการแยกนะคะขอให้จบกันด้วยดีนะคะและต่อจากนี้ไปเหมือนคุณเข้าใจนะคะ The High Priestess เข้าใจความรู้สึกเข้าใจความรักที่มีบางคนก็ ยังมี หลากหลายอารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวทุกข์ยังไม่ค่อยที่จะเข้าใจตัวเองนะคะ รู้สึกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลึกลับบางครั้งอารมณ์มันยังอ่อนไหวมันยังแปรปรวน ลึกๆแล้วคิดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงในความรักแล้วก็บางครั้งเหมือนกับ ยังอยากที่จะอยู่คนเดียวยังอยากที่จะอยู่คนเดียวยังไม่คิดถึงเรื่องของการมีแฟนก็ได้การอยู่คนเดียวแบบโสดๆก็ไม่ผิดอะไรมันทำให้คุณเข้าใจแล้วก็คุณจะเข้มแข็งมากขึ้นคุณจะมีสติในการที่จะคิดไตร่ตรองหรือก็ จะคิดคบใครสักคนนะคะ มีสติมากขึ้นเข้าใจเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในความรู้สึกที่เกิดขึ้น Eight of Pentacles หมายถึงว่าการเริ่มต้นนะจะได้เริ่มต้นจะได้เจอความรักที่ดีเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของความรักความมั่นคงจะเข้ามาจะได้ เรียนรู้จะได้พบกับความรักที่มันชัดเจนมันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นความรักที่ดีงามนะคุณจะได้พบนะคะในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุดิน คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไงนะคะขอดูความรู้สึกของคนรักให้นะสำหรับชาวธาตุดิน Two of Swords Page of Swords Two of Pentacles มันเป็นความลังเลความสับสน บางทีเขา อาจจะมีในเรื่องราว บางสิ่งบางอย่างอาจจะเลือกไม่ได้หรือยังสับสนในบางอารมณ์เหมือนเขายังสับสนแล้วก็เลือกไม่ได้หรือแคร์คำพูดของคนอื่นมากเกินไปก็ได้คนรักของคุณในช่วงตอนนี้และเหมือน กับว่าในช่วงตอนนี้เขาสนใจแต่ในเรื่องของการทำมาหากินการงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจนไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้คุณชีวิตของเขาเขาอาจจะชอบในเรื่องของความท้าทายหรือบางอย่างที่ เขาคิดว่ามันสำคัญกว่าความรักก็ได้ และอีกอย่างเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โลเลนะคะจิตใจไม่ค่อยที่จะมั่นคงสักเท่าไหร่เหมือนมีตัวเลือกหรือมีอะไรบางสิ่งที่มันแอบซ่อนอยู่ภายในใจของเขาก็ได้ในช่วงตอนนี้ คนรักของคุณเขาคือใครกันคนรักของชาวธาตุดิน เป็นใคร The Magician The Chariot The Emperor เขาเข้าใจในตัวตนที่เป็นอยู่ไม่ว่าความรักจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะเขาเข้าใจทั้งตัวคุณและตัวเขาแต่บางครั้งการกระทำมันไม่ตรงกับสิ่งที่ เขาทำมา เขาก็เผื่อใจนะเขาก็เผื่อใจไว้นะคะเป็นคนที่มีอายุเยอะมีหน้าที่การงานมีตำแหน่งแล้วก็รวมถึงชาวต่างชาติด้วยเขาดูอบอุ่นอยู่ใกล้แต่บางครั้งดูเหมือนเขามีความลับอยู่ภายในใจนะคะคนนี้นะ ขอไพ่เพิ่มอีกนะคะ คนรักของชาวธาตุดินเป็นใคร Temperance Justice The Empress ก็จะมีชาว ธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีน บางครั้งเขาคิดว่าความรักมันต้องชัดเจนมันต้องยุติธรรมหรือมันต้องถูกคำนองคองธรรมอะไรประมาณนั้นหรือมันต้องเลือกหรือเปล่านะคะ ต้องเลือกต้องตัดสินใจ ในความรักที่เป็นอยู่ หรืออาจจะเกี่ยวกับหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องปรับต้องเปลี่ยน หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของนิสัยนะคะ บุคลิกลักษณะนิสัยที่จะต้องปรับเข้าหากัน ในเรื่องของความรัก ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ความรักของคนโสดนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ ก็จะเป็นดังที่อาจารย์ได้ทำนายไปคร่าวๆนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ในช่วงตอนนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ